วีเดน เก็บชมธรรมชาติ ที่ Luleå สวีเดน ธรรมชาติสวยๆนะคะ แป๊บนึง มาแล้วมาแล้วค่ะ Hello everybody welcome โอ้ยนกน่ารักอ่ะ Welcome to Saranya Thaemphudsa นะคะ อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อากาศวันนี้อยู่ 19 องศานะคะ แต่ว่ายังหนาวอยู่นะ รู้สึกว่าเย็นนะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ เก็บชมธรรมชาติ ที่นี่ Luleå สวีเดนโอ้ ขึ้น ไลฟ์ เวลานี้ก็ขออภัยนะคะ ก็ หวังว่าทุกท่านจะ เห็นนะคะ เห็นแล้วก็เข้ามารับชมธรรมชาติสวยๆด้วยกันนะคะ ฮัลโหล มิสเตอร์ <laughs> Hello hello hi hi thank you thank you how are you hello thank you thank you I'm fine and you Happy Sunday. Yeah. Thank you. Happy, happy. I'm very fine. Thank you. You drive? Yeah, I'm dry car today. I have set the mobile bill, put the car, then no problem. I don't need to take them. <laughs> Yeah, I'm happy. I'm very happy. Thank you. Looking around. Yeah, thank you. Welcome everyone. สวัสดีทั้ง9ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาแล้วมาแล้ว ชมธรรมชาติ เออ Enjoy night a day, my friend. Thank you. Same, same to you.
ที่นี่Luleå สวีเดนนะคะ ขณะนี้ก็ 10 โมงเช้ากับ 46 นาทีเวลาท้องถิ่นสวีเดน ตอนนี้ก็เขียวเขียวชอุ่มนะคะ เห็นไหมคะ Luleå Bergsgatan โอเค thank you. Thank you. See you next time. Have a good day. ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ สรัญญาก็จะไปธุระปะปังนิดหน่อยนะคะ ก็ชมธรรมชาติ ทั้งธรรมชาติและหมู่บ้าน มาแล้วมาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่นี่ยัง เป็นหมู่บ้านยังสร้างไม่เสร็จดีเลยนะคะ เขาก็พัฒนาเรื่อยๆนะคะ ที่นี่เขาก็จะเรียกครู่นั้นนะคะ อากาศ 17 องศานะคะตอนนี้ 17 องศา ชมธรรมชาติข้างทางไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสรัญญาจะลง เพราะว่ารถเยอะมากๆนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ สังเกตจากต้นไม้ ลมแรงหนาวหนาวนะคะ อากาศเย็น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  วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน 2567 ท่านใดโชคดีกันบ้างไหมเอ่ย มาชมธรรมชาติคลายเครียดกับสรัญญานะคะ ถ้าท่านใดว่าง <laughs> 15-16 นาทีแล้วนะคะเนาะโอเคนะคะเนาะสรัญญาก็ขอลงไลฟ์แค่นี้นะคะเนาะเดี๋ยวไปทำธุระเสร็จแล้วสรัญญาจะไปไลฟ์แม่น้ำให้ชมนะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Bye bye. Thank you Mr. Rasim ไม่รู้เขาชื่ออะไรนะเรียกยากเนาะ See you next time. Thank you everybody. ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ